ลยเฉลยเฉลยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เป็นไปได้ <laughs> หลายคนบอกว่าลอกค่ะเอ้ยลอกได้ไงต้องคิดตามด้วยจะได้รู้ว่า ว่าว่าเข้าใจจริงๆเป็นไปได้ทำไมเป็นไปได้ครับก็เพราะว่าศูนย์บาทอยู่ในงบประมาณที่เรากำหนดไหมครับเรากำหนดว่าไม่เกิน สามพัน ศูนย์บาทก็ไม่เกินไงวันที่สิบแปดอยู่ในวันที่เรากำหนดไหมครับก็อยู่ในวันที่เรากำหนดไงเรากำหนดว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก วันที่สิบแปดก็อยู่ในวันที่เรากำหนดเราเหมาจ่ายไปแล้วหรือภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะครับวันที่สิบแปดเดือนเก้าเนี่ย Facebook ไม่ได้ไปแจกโบชัวให้กับเราเขาไม่ได้ไปแจกเขาก็เลยไม่ได้เก็บตังค์เราโอเคไหมครับแค่นั้นเองมันง่ายมากๆก็เขาไม่ได้ไปทำงานไงวันนั้นเขาเขานอนพักอยู่เขาพักอยู่เขาไม่ได้ไปแจกโบชัวก็เลยไม่ได้เก็บแต่ยังไงซะไม่เกิน สามพัน แน่นอนไปดูอีกหนึ่งคำถามเพื่อความเข้าใจครับในวันที่ยี่สิบเดือนเก้า ยี่สิบเดือนเก้าอ่าวันนั้นวันเดียวครับ Facebook เก็บตังค์อาจารย์วินไป สองพัน บาทเป็นไปได้หรือไม่ได้ครับวันเดียวเก็บ สองพัน เลยนะโหดมากวันเดียวหายไปเลย สองพัน บาทเป็นไปได้หรือไม่ได้ครับวันเดียววึบหายไปเลย สองพัน บาทได้เปล่าได้เปล่าโอ้เก่งจังเลยนะครับยอดเยี่ยมมากๆครับคำเฉลยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ทำไมเป็นไปได้อาจารย์เอ้า สองพัน บาทอยู่ในงบประมาณที่เรากำหนดไหมครับอยู่เราเหมาจ่ายไม่เกิน สามพัน สองพัน ยังอยู่ถูกต้องยี่สิบอยู่ในวันที่เรากำหนดไหมครับก็อยู่เรากำหนดว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก เขาปฏิบัติตามคำสั่งเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับอันนี้ได้ความหมายเรียบร้อยเคลียร์ทั้งสองคำคำว่างบประมาณต่อวันกับงบประมาณตลอดอายุการใช้งานอันนี้คือความหมายของมันทั้งคู่ก็คือวิธีการแจกโบชัวต่อวันกับวิธีการแจกโบชัวตลอดอายุการใช้งานคำถามถัดมานักเรียนต้องถามต่อแน่เลยอาจารย์อาจารย์อาจารย์แล้วแบบไหนแจกแบบไหนดีกว่ากัน อาจารย์อาจารย์อาจารย์แจกแบบไหนดีกว่ากันวันนี้ครับเฉลยครับวันนี้ไม่ว่าคุณจะแจกโบชัวแบบงบประมาณต่อวันหรือแจกโบชัวแบบงบประมาณตลอดอายุการใช้งานอันไหนดีกว่ากันขึ้นอยู่กับข้อจำกัดด้านเวลาของคุณครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอันไหนดีกว่ากันขึ้นอยู่กับข้อจำกัดด้านเวลาของคุณครับหากคุณเป็นคนไม่มีข้อจำกัดด้านเวลายกตัวอย่างนะครับหากคุณเป็นคนไม่มีข้อจำกัดด้านเวลายกตัวอย่างอย่างเช่นลูกค้าทักมาตีสองตอบได้ตีสองลูกค้าทักมาแปดโมงตอบได้แปดโมงลูกค้าทักมาสี่โมงตอบได้สี่โมงลูกค้าทักมาห้าทุ่มตอบได้ห้าทุ่มลูกค้าทักมาเวลาใดก็แล้วแต่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงตอบได้ทันทีในเวลานั้นคนแบบนี้เรียกว่าเป็นคนไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา แบบนี้ครับให้คุณเลือกงบประมาณต่อวันได้เลยโอเคไหมครับดีสำหรับคุณแน่นอนแต่หากคุณบอกว่างบประมาณ หากคุณบอกว่าคุณเป็นคนมีข้อจำกัดด้านเวลา ยกตัวอย่างนะครับ หากคุณเป็นคนมีข้อจำกัดด้านเวลา ยกตัวอย่างอย่างเช่นทำงานประจำเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงบ่ายโมงถึงทุ่ม ตอบไม่ได้คุยไม่ได้ หลังเที่ยงคืนไปแล้วหลับไปแล้วอะไรแบบนี้ ให้คุณเลือกคำว่างบประมาณตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ไปเซตเวลาได้ งบประมาณต่อวันคุณจะไปเซตเวลาในการแจกไม่ได้ แต่งบประมาณตลอดอายุการใช้งานคุณจะสามารถกำหนดระยะเวลาในการแจกได้ คุณวางแผนล่วงหน้าได้ เหมือนกับไปสั่ง Facebook ได้ว่าไปแจกนะตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงเพราะฉันพักทานข้าวไปแจกโบรชัวร์ตอนนี้ได้เลย ฉันว่างตอบแอด ไปแจกได้เลยนะ ตอนทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนเพราะฉันยังไม่นอนไปแจกให้เลยนะ แบบนี้ครับ นั่นหมายความว่าหากคุณเป็นคนไม่มีข้อจำกัดด้านเวลาอาจารย์แนะนำว่างบประมาณต่อวันดีสำหรับคุณ หรือบางคนอาจจะมีแอดมินเนาะอย่างปกติอาจารย์เนี่ยมีแอดมินในการตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายถึงว่าคนทักมาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ตอบคนเดียว ดังนั้นเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีคนค่อยๆทยอยตอบ ดังนั้นอาจารย์ก็จะเลือกงบประมาณต่อวัน เพราะอาจารย์ไม่ได้มีข้อจำไม่ได้มีข้อจำกัดด้านเวลา แต่หากคุณมีข้อจำกัดด้านเวลา คุณทำคนเดียว ไม่มีคนช่วย อาจารย์แนะนำว่าคุณไปเลือกงบประมาณตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ไปกำหนดระยะเวลา ไปเลือกได้ครับ ว่าให้แจกเวลาไหนไม่แจกเวลาไหนแบบนั้นได้เลยนะครับ ดีด้วยกันทั้งคู่ จริงๆแล้วมันดีด้วยกันทั้งคู่คำถามว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์ แล้วกำหนดระยะเวลาทำยังไง วันนี้อาจารย์ขออนุญาตอาจารย์ไม่ได้สอนนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียดปลีกย่อย เพราะว่าเป็นคนกลุ่มน้อยที่จะทำเท่านั้น แต่ในคลิปวิดีโอที่อาจารย์แถมให้อาจารย์อธิบายไว้อย่างละเอียด สามารถไปดูจากคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับคำถามถัดมาครับ ตรงนี้จำนวนเงินนะครับ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เราควรยิงแอดโฆษณาเนี่ยวันละประมาณกี่บาทอ่าเราควรยิงแอดโฆษณาวันละประมาณกี่บาทดีอาจารย์เออถึงจะโอเค เดี๋ยวต้องขอเกริ่นกันก่อนนะครับว่า เงินหรือว่าจำนวนเงินที่เราใส่เนี่ยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนโบชัวที่เราแจก ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจำนวนเงินที่เราพิมพ์ใส่ในช่องนี้มันก็เปรียบเสมือนโบชัวที่เราแจก ใส่จำนวนเงินน้อย โบชัวน้อย คนเห็นน้อย ยอดขายน้อย ใส่จำนวนเงินเยอะ โบชัวเยอะ คนเห็นเยอะ ยอดขายเยอะจำนวนเงินก็เปรียบเสมือนจำนวนโบชัวครับ นั่นหมายความว่าคุณแจกคุณใส่จำนวนเงินน้อยๆ แล้วคุณหวังว่าจะมียอดขายเยอะๆ อันนี้ impossible นะครับ เหมือนคุณไปจ้างโรงพิมพ์พิมพ์โบชัวมาหนึ่งร้อยใบ กับอีกคนหนึ่งไปจ้างโรงพิมพ์พิมพ์โบชัวมา หนึ่งแสนใบ พี่ว่าคนแจกโบชัวหนึ่งร้อยใบกับคนแจกโบชัวหนึ่งแสนใบยอดขายเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน ถูกไหมครับ แจกมากกว่าโอกาสในการมียอดขายก็มากกว่า เพราะคนเห็นเยอะกว่านะครับ ดังนั้นจำนวนเงินก็คือจำนวนโบชัวนั่นเองนะครับคำถามถัดมาอาจารย์อาจารย์อาจารย์ แล้วพี่ควรเริ่มในการยิงแอดเนี่ยวันละประมาณกี่บาท ควรเริ่มการยิงแอดประมาณวันละประมาณกี่บาทนะครับ วันนี้ครับผมต้องอธิบายคุณเห็นภาพก่อนว่า จริงๆแล้ว Facebook เองเนี่ยไม่ได้มีข้อจำกัดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ หากใครเป็นมือใหม่อยากจะยิง ad เริ่มต้นวันละสามสิบห้าวันละสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทอันนี้ Facebook ให้สิทธิ์คนเต็มที่คุณสามารถโปรโมทร้านค้าโปรโมทสินค้าโปรโมทผลิตภัณฑ์ของคุณได้เลยในงบประมาณเริ่มต้นนะครับได้หลักสิบบาทก็ทำได้แล้วนะครับ แต่ตัวเลขที่อาจารย์กำลังจะพูดต่อไปนี้คือตัวเลขที่อาจารย์วินแนะนำผมแนะนำเฉยๆนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมบังคับนะคุณจะทำตามหรือไม่ก็ได้ผมแค่แนะนำคำถามก่อนทำไมผมต้องแนะนำตัวเลขนี้ก็เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ยิงไปแล้วคาดหวังผลลัพธ์พอได้แล้วพอเริ่มคาดหวังผลลัพธ์ได้แล้วการคาดหวังผลลัพธ์ในที่นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าคุณมียอดไลค์ยอดคอมเมนต์หรือยอดแชร์นะครับแต่หมายถึงยอดขายจริงๆที่เกิดจากปลายทางผู้บริโภคอะครับ อ่ะตัวเลขนั้นก็คืออาจารย์มีแนะนำให้คุณยิงโฆษณาวันละประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาทครับ พิมพ์เลขบอกผมหน่อยครับผมแนะนำให้คุณยิงโฆษณาวันละประมาณกี่ร้อยถึงกี่ร้อยนะครับ ผมแนะนำให้คุณยิงโฆษณาวันละประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาท หลายคนเอามือทาบอกแล้วก็บอกในใจว่าโอกอีแป้นจะแตกอาจารย์ทำไมอาจารย์โหดร้ายเยี่ยงนี้อาจารย์ให้ยิงแอดวันละสามร้อยเลยเหรอเพคะอาจารย์คะท่านอาจารย์คะอาจารย์ให้ยิงแอดวันละสามร้อยเลยเหรอคะถ้าอาจารย์ให้หนูยิงแอดวันละสามร้อยเนี่ยสิบวันก็สามพันตายตายตายนั่นคือเงินทั้งเดือนหนูเลยนะคะอาจารย์ <laughs> อาจารย์พูดตรงๆแบบนี้ดีกว่าครับเหมือนอาจารย์พูดไปตอนต้นจำนวนเงินที่คุณใส่ก็คือจำนวนโบชัวที่คุณแจกใส่เงินน้อยโบชัวน้อยคนเห็นน้อยยอดขายน้อยใส่จำนวนเงินเยอะโบชัวเยอะยอดขายเยอะคนเห็นเยอะนะครับแต่หากคุณบอกว่าคุณจัดสรรเงินลงทุนไม่ได้ยิงแอดวันละสามร้อยไม่ได้อาจารย์แนะนำตรงๆจากใจเลยนะครับยังไม่ต้องยิงแอดโฆษณาครับ ยังไม่ต้องยิงครับยังไม่ต้องยิงยังไม่ต้องยิงเก็บเงินไว้ให้ลูกคุณไปโรงเรียนเก็บเงินไว้ให้สามีคุณทานข้าวก่อนเลยครับเพราะคุณกำลังบริจาคเงินให้กับ Facebook เพราะคุณกำลังตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันโบชวนน้อยเกินไปน้อยจนคุณไม่สามารถที่จะไปคาดหวังผลลัพธ์อะไรได้เลยกับเงินเพียงต่ำกว่าสามร้อยบาทคุณยิงไปคุณดูเหมือนเงินไม่เยอะนะพี่ร้อยหนึ่งห้าสิบหกสิบไม่เยอะเนาะแต่ไม่มีผลลัพธ์หรอกครับไม่มีอะไรกลับมาเลยไม่มีอะไรมันมีพี่มันมียอดไลค์ยอดการเข้าถึงคุณก็ไปชื่นชมโอ้ยมีคนเข้าถึงหมื่นคนสองคนแล้วยังไงอะพี่แล้วยังไงมียอดขายไหมไม่มีก็เท่ากับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเท่ากับอะไรครับเท่ากับกำลังบริจาคเงินให้กับ Facebook ไงผมก็เลยบอกว่าไม่แนะนำหากคุณจัดสรรเงินลงทุนไม่ได้ง่ายๆครับผมขอแนะนำว่ายังไม่ต้องยิงแอดโฆษณาเอ้าอาจารย์มาจำกัดสิทธิ์ผมไม่ให้ผมยิงแอดได้ไงเอาผมบอกไปตอนต้นแล้วว่าไงครับผมบอกไปแล้วว่า วันนี้การยิง ad เป็นเพียงหนึ่งเครื่องมือสำหรับการทำออนไลน์ไม่ได้หมายความว่าการทำออนไลน์ต้องยิง ad อย่างเดียวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ เราทำอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นยิง ad มันเหมาะสำหรับคนที่จัดสรรเงินลงทุนได้ นักเรียนจ๋านักเรียนจ๋าใจเย็นๆยิงกี่วันยิงกี่บาทยิงเท่าไหร่ใจเย็นๆอาจารย์อธิบายจำนวนเงินอยู่ตั้งใจฟังอาจารย์ก่อนตั้งสติก่อนสตาร์ทอย่าเพิ่งนำอาจารย์นะลูกนะอย่าเพิ่งไปก่อนอาจารย์นะครับอาจารย์ดอกจันสามดอกอาจารย์อธิบายทุกจุดแน่นอนค่ะใจเย็นๆผู้